คลิปที่สองนะคะ เราก็จะมาดูการล้าง ยอดเงินในระบบนะคะ มาค่ะ ตอนนี้เป็นอยู่ที่ปรับค่าอยู่นะคะ เราจะมารายงานแล้วก็กดเหมือนเดิมค่ะ เลขหนึ่งคือเลื่อนขึ้นเลขสามคือเลื่อนลง เราก็จะมาที่รายงานอย่างเดียว เราก็กดเลขสามนะคะ ค่ะ แล้วเราก็กดสี่เหลี่ยมค่ะ เพื่อตกลงค่ะ ค่ะ เราก็จะมาตัวนับเงินนะคะ ตอนนี้ แถบสีขาวนะคะ อยู่ที่ยอดเงินคงเหลือ เราจะมาตัวนับเงิน เราก็กดเลขสามค่ะ เพื่อที่จะมาอยู่ตรงนี้นะคะ ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วเราก็กดสี่เหลี่ยมตกลงค่ะ รอสักครู่นะคะ ค่ะ อย่างเงินในตู้นะคะ ตอนนี้มันเหลือศูนย์บาทนะคะ แต่เราสมมุติเอา สมมุติว่าเงินเรามีอยู่ ห้าพัน นะคะ เราก็อยากจะทำการล้างข้อมูลทั้งหมดนะคะ เรากดที่เลขศูนย์ได้เลยค่ะ ค่ะ ก็จะขึ้นว่ายืนยันกดสี่เหลี่ยมนะคะ เราก็สี่เหลี่ยมค่ะ ยืนยันที่จะล้าง ข้อมูลนะคะ ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ยืนยันกดสี่เหลี่ยมล้างยอดแล้ว อย่างนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็กดดอกจันเพื่อยกเลิกค่ะ แล้วเราก็กดมาที่หน้าเดิมเนี่ยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ